สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้ก็จะมาฉีดยาให้น้องคำพลอย นะคะ น่าจะเป็นยาพวกประมาณยาวิตามิน ยาบำรุงอะไรพวกนี้เนาะ
ธาตุเหล็กธาตุแร่
เป็นแร่ธาตุเป็นธาตุเหล็กอะไรพวกนี้เนาะเสริมเสริมภูมิ
แคลเซียม
เสริมให้น้องอะเนาะ โอ้ นี่นะคะท่านเอ่อเอ่อ ปศุสัตว์เนาะก็ได้มาให้บริการถึงที่เลยนะคะ
มีวัคซีนปากเท้าเปื่อยด้วย
ฉีดวัคซีนด้วยเหรอ
ยังไม่ได้ฉีดบ่ครับตัวนี้เนาะ
ตอนนี้ยังอ่อนแออยู่
อืมยัง
ยังอ่อนแออยู่ยังคงไม่ฉีดหรอก
มันป่วย
เดี๋ยวให้อาการดีขึ้นก่อน
ให้แข็งแรงที่สุด
ให้แข็งแรงก่อน
บ้านกกอกไปฉีดของไผเนี่ยครับมัน
หมดสมองเลยมื้อนี้
บ้านกกอกนะ
วันนี้บ้านกกอกก็ไป
ของไผเนี่ยครับ
เอาไปแต่ทางเข้ามาไปแล้ว
ทางข่าวโอ้ ของผู้ใหญ่บอก
ครับ
ของผู้ใหญ่ ฉีดได้มันก็ตัวอยู่บ่ครับของเพิ่น
ได้หมดอยู่
มันจำง่ายอยู่เนาะ
เขาจับง่าย
จะเอ จะเอ
อืม ง่าย หูเด้อ
อืมหูเด้อหูเด้อ โอ้ยเก่ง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 โอ้ยเก่ง
ตายง่ายง่าย
น้ำตาย้อยย้ำทางอยู่
ไปสองมือก็จะเทสมอยเลยเนาะ
ซ้ำโอยขนาด มาอยู่สองมือเลยให้คือสิตายนี่
อัน มันกินห้ำอยู่เนาะ
กินหัวอาหาร
กินหัวอาหาร
กินอาหารห้ำมาดูดเนาะ
ครับ นะ
โอ้ เก่งมากเลยเก่งมากเลย
เดี๋ยวครับประคองไปรอดอยู่แล้วเป็นยังไง อยู่ในบ้านเนี่ย
โอ้หันแล้วหันแล้ว
ไปไปพูดละ
เอารถยนต์ไปเหรอ อืม แข็งแรงแล้ว จอยคัก ยา นี่แม่นยาคุณหมอวันนี้นะ ยา
เออ
พลอยเก่งจังเลยเก่งจังเลย จอยแถวบางแน่พี่น้องบางหนึ่งเนี่ยตึงขึ้นแล้วเด้เออ <laughs> อันนี้ก็ไปเอ่อ กกตูมต่อนะคะ ไปกกตูมต่อ เพราะเรายังมีวัวที่กกตูมนะคะเมื่อกี้ไปที่คอกควายเนาะ นี่ก็คือความสุขเล็กๆของพอลลี่อีกอีกจุดหนึ่งนะ นี่ ค่อยมักต้นไม้พี่น้องเลย นี่ก็ ขยายพันธุ์เนาะใช้ใช้ใบมันมาเสียบลง นะพอขยายพันธุ์ก็แตกออกมาแล้วนะ อันนี้เขาเรียก งาช้าง งาช้างก็แตกแตกหน่อเรื่อยๆนะคะพอพอได้หน่อแล้วเราก็แยกออกมา แยกออกมาแบบนี้เนาะ เนี่ย แตกหน่อออกมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องแยกใส่กระถาง นี่ มีแต่แนวให้กังวลได้ขันไปหลายๆมือนะ <laughs> ต้นมงต้นไม้ข่อยนี่ นี่ก็แตกหน่อแล้วกวักมรกต นี่อันนี้ด้วย จ้า ก็มีอัน อันนี้นะ
อันนี้ไปรับผมที่ใต้ใต้ผิวหนัง
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
ที่อยู่ที่น้อย
<laughs> อะไรนะจำไม่ได้แล้วอะที่
เนี่ย ถ้าตรงมัน
ไม้ใหญ่แยะเออไม้ใหญ่แยะ
เตียงเองที่น้อยอยู่เตียงลงแต่ว่าเตียงก็ต้องเตียงลายก็หรอก
อันนี้น่ะ
เพราะเนื้อ
เขาเรียกไม้ใหญ่แยะนะ
เนื้อควายเนี่ยมันหนา เข้าเตียงไปเข้าไปก้าวใต้ผิวหนังนั่นแหละลึกๆน้อย
แตก แตกออกมาแล้ว ไม้ใหญ่แยะเด้ออันนี้แต่อันนี้ยังยังมีอายุน้อยนะ เนี่ยเขาจะเอาลำตัวนี้แหละที่ไปใส่เป็นตะกรุดนะ
หัว ผิวหนัง
แต่ว่าอันนี้ยังยังอายุอ่อนอยู่ ก็กำลังแตกใบแตกอะไร นะ สวนหน้าบ้าน สวนเล็กๆ <laughs> มุมเล็กๆที่เรียกว่าความสุข <laughs> ของพอลลี่ <laughs> นะพี่น้อง เป็นยังไงล่ะ โอเคแหละเนาะ เจอไปสองเข็ม เดี๋ยววัคซีนก็ให้น้องแข็งแรงก่อนแล้วค่อยมาฉีดนะคุณหมอบอกตอนนี้น้องยังไม่แข็งแรงนะโอ้ยหายหาย อืมสมอยเป็นเนาะ สมอยเป็นขนาด น้องเขาไม่ได้กินนมแม่นะคะเลยไม่มีภูมิต้านทานอะไรเลยเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะ อืม ร้องทำไมเหรอลูก เจ็บบ่ ไปนอน กินแล้วก็นอน ไห้ดิไห้อีกอืมอืม น้ำตาไหลพากๆอยู่ ไม่ลองลูกไม่ลอง มันก็คือเด็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม สัตว์เนาะมันก็มีหัวจิตหัวใจก็คือคนนี่ล่ะ เด็กน้อยก็ขี้อ้อน เรียกร้องความสนใจก็คือคือกันนี่ล่ะค่ะ จอยนะเบิ่งแน่วางหนึงเนี่ยอ้วนขึ้นแล้วเด้ มาโซมาจอยอีก เออแม่อยู่นี่แหละย่างมาหา อยากให้มาอยู่มาลูบมาค้ำจังสี่ล่ะเพิ่นน่ะ ไปกินหญ้านะลูก มันหูงามงาม หูหนูงามงามคำพลอย คุณหมอบอกหลอดอยู่ดอก <laughs> มันจอยซื่อๆว่าซั่น นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะ